Oh, two.
Two.
Double header.
Yes.
Yeah, double.
Double. โอ้สองตัวเลยทุกคน
Oh,
โอ
He's double.
One, bring it in, bring it in, bring it in.
้
Oh, oh, I jumped out.
โอ้
There's one. There's two.
โอ้
Thank you.
ติดแล้วแทมมี่ เอาแล้ว
ตัวใหญ่
เอาแล้วคุณพ่อดึงแล้ว เอาเอาตัวใหญ่ละอย่าหลุดละกัน
ใช่ดูคันเบ็ดดิโก่งเลย
อืมโอ้
ตัวใหญ่
ได้แล้วค่ะ โอ้โห สุดยอด
เริ่มเลย
สุดยอดเลยพ่อ ครับได้อีกแล้วทุกคน
ตัวใหญ่เลยนี่ กลับบ้านแล้วเรา
โอ้
ดูคันเบ็ดสิ
พ่อบอกว่าตัวใหญ่มากดูคันเบ็ดสิ อย่าหลุดละกัน อย่าหลุดละกัน ไหนไหนไหนใหญ่แค่ไหน วันนี้รู้สึกว่าได้เยอะมากนะคะ ตั้งแต่ตกมา คือตั้งทางลงซีบ้านเฮาเนาะเห็นไหมป้าโถเยอะมาก
หมุนมาเลยเออค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอู
โอ้โห
้
แม่เห็นไม่เห็นปลาตัวเล็ก
Thank you.
เต็มเลยเทมมี่ดู
It's gone.
ๆไม่เห็น แม่ไม่
It's bread is gone.
นั่งดีๆนะ อย่าขยับ อย่าขยับ เดี๋ยวมันจะตก
ได้ค่ะแม่ตอน
โอเค แทมมี่
Uh, I, I usually use um.
แทม มี่
Oh, you get bigger than that, you know.
วันนี้ น้องแทมมี่มาตกปลานะคะทุกคน ตรงทะเลตรงนี้ที่เรามาเขาเรียกว่า Milang นะคะ ดูสิคะปลา คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้ คือตรงนี้
Caught one down here
ไม่ได้มานาน
in last February,
ห้าหกปีแล้วนะคะทุกคนแต่มาคราวนี้โอ้โห
and it was seventy kilo.
คนเยอะมาก
Nine set here about
มันเปลี่ยนไปมากเลยค่ะ
centimetres long.
มันโดนอะไรเต็มเบ็ดพ่อใช่ไหมคะ
ได้กินข้าวโพด แกมาเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว แกได้เจ็ดกิโล
ตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่มากใช่
อ๋อ
แม่มันตอดปุ๊บปุ๊บ
เขาแบ่งอะไรให้ตัวเอง ข้าวโพดเหรอ อ๋อ คุณตาใจดีมากเลยนะคะ
อืมตอดแล้ว
แบ่งข้าวโพดให้คุณพ่อ
ตอดแล้ว
คุณพ่อ คุณพ่อซื้อเหยื่อขนมปังมานะคะ
เฮ้ย
เอาขนมปังมาเป็นเหยื่อ เกิดอะไรขึ้น
มันตอด ลากไปเลยเมื่อกี้
นี่ไงป้า
ใช่ ปลาเยอะมากเลยดู ตัวเล็กๆก็ว่ายเต็มเลยนะคะนี่ น้องแทมมี่คะคุณแม่ถามน้องแทมมี่หน่อย น้องแทมมี่รู้สึกยังไงบ้าง ชอบไหมคะ ชอบเหรอคะ บรรยากาศอย่างนี้ชอบใช่ไหมลูก โอ้ ชี้สิเอาถ้าชอบ ชี้สิ ชี้สิ
ฉันเลยโยนไปถึงไกลๆนู่นเลยแม่
นะไม่ต้องโยนหมวกไปด้วยนะ โอเคไหมคะ
นี่ฮะนี่หยิบ
ดู
ตา
ตาได้แล้ว
โอ้
โอ้ อู้ห
โอ้
ู
บิ๊ก
มีปลาได้แล้วค่ะทุกคน อือหือ
โอ้โอ้ตอดมาแห้งเลยหอมขั้นเบ็ดกระตุกเลย
พ่อมีอะไรมาใส่อ่ะ
กระตุกนี่เลยนี่เห็นไหม
พ่อมีอะไรมาใส่ถุงเหรอ
ดูดูดูแต่มันไม่ฮุก
Do you want it?
Oh yeah. You, you don't want?
You want it? I don't want it.
Okay. Yep. Thank you.
You can have it.
Yep.
แล้วเปล่าติ
Wow.
คุณตาไม่เอาคุณตาให้
Ah, you weren't watching.
<laughs>
<laughs>
Okay. Put in here.
โอ้คุณตาให้ Thank you very much.
That's okay.
Thank you.
ว้าว
อยากกินขนมปัง
ขอบคุณค่ะ
I think it's big one. Bite.
ทางนั้นก็ดึงเหมือนกันนะคะ ทางนั้นก็ได้เหมือนกัน
แม่ต่อยให้ไม่กินขนมปัง
Sure you tie it up, you'll probably swim away.
อะไรนะคะลูก
กินขนมปังก็เพราะให้อดใจไม่ไหว
จะไหมเห็นปลากินก็เลยอยากกินเหรอคะ เดี๋ยวแม่เอาใหม่ให้ กินเลยค่ะ โอ้โหพ่อพ่อดู
อืม
นี่ฟังแทมมี่ ไม่ร้อนใช่ไหม ยังยังพอเย็นอยู่ใช่ไหมคะ โอเค ชอบไหมคะแทมมี่ ชอบไหมมาแบบเนี้ย ชอบไหม
ชอบสิครับ
ชอบค่ะ เราได้นั่งอยู่ตรงลม ฮัลโหล
Hello.
Here you go.
Oh, thank you, sir. Thank you very much.
คุณตาใจดีมากเลยนะ แบ่งอาหาร แบ่งปลา คุณตาเข้ามาตกเขาเอาแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ ทุกคนเขาเอาแต่ตัวแบบใหญ่ๆ เป้งๆเลย ปลาอะไรคะพอที่ได้
ปลาใน
ปลาในทำอะไรกินได้พ่อ
ฉัน ฉันไม่อยากได้
ปลาส้มนึ่งกินก็ได้ลาบก็ได้
อ๋อ
ฉันไม่อยากค่ะ
ขา
ฉันไม่อยากได้ปลายาวใหญ่ม
นี่ไงทำนี่มากินลูกมันมากินเห็นไหม
เอ
าก
ทำนี่ลูกมันมากิน
อ ดูลูกมากินขนมปัง เอ๊ะอย่างดักเจ้า หกเส้นเจ็ดเส้นนะคะทุกคนตรงนี้ พ่อติดแล้ว
Oh,
ดู
you got your drag set?
Yeah.
ติดแล้วคุณพ่อติดแล้ว
Oh, two.
Two
Double header.
yes
Yeah, double.
double โอ้สองตัวเลยทุกคน
Oh, oh.
โอ
He's double.
Come on, bring it in, bring it in, bring it in.
้
Oh, oh, I jumped out.
โอ้
There's one. There's two.
โอ้
Thank you.
Thank you very much.
See, if this one, it's three dollars.
โอ้ตกทีเดียวได้สองตัวเลย
Oh. Two.
two two fish ใช่ไหม two fish
Get that out. Yeah. Oh, two fish. Big one.
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย จะไม่นั่งดีๆสองตัวนะทุกคน
Salam.
ตาข่ายนี่ก็ให้เฮายืมเนาะคุณตานี่
Man.
ใจดีค่ะเอา ตัดเลยนะคะ ตัดเบ็ดเลย คีบมันดิ
ไม่ก่อน
อืมจ้ะ
ขนมปังอันนี้ให้มีเอาใส่กางเกงให้มีแบบแล้ว
เอาใส่ทำไมคะ
แล้วนี่ก็เอามากิน
อ่าคะอือหือพูดไหมคะคุณ คุณพูดไหมคะ พูดไหมโอ้คุณ
Good.
คุณตาได้แล้ว
Very good.
คุณตาได้แล้ว คุณตาสาวใหญ่เลยนะคะทุกคนดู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 ปลากินเยอะหรือคนกินเยอะคะ
ปลากินเยอะ
ค่ะใจเย็นเลยค่อย
ตอนนี้เราแข่งกันตกปลา
ๆค่ะ
ปลากินของใครเยอะมากคนนั้นชนะ ให้กินปลาก็กิน
พอแล้วนะครับไม่ต้องให้มันเยอะเดี๋ยวคุณปู่ว่า
ค่ะ
จะล่อปลามาตรงนี้
โอเค พอแล้วพ่อจะซิดแล้วนะคะซิดแล้วซิดแล้วจึง
ไม่รู้แล้ว ก้อนหินที่มันมีรูแสดงว่ามันคือบ้านปลา
อ๋อเหรอ
นี่ นี่แม่บ้านปลา
อ๋อได้ค่ะ เอาไว้หลบใช่ไหมคะ ทีนี้มาเยอะเลยทีนี้มันไปเรียกเพื่อนมันมาเยอะมากเลยดู หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้โห ดูสิมันไปเรียกเพื่อนมันมา มันไปเรียกเพื่อนมันมา ดู
อืม
ปลามากินขนมปังเต็มเลย โอ้ เสียบขนมปังอีกไหมคะ อ่ะจะไม่เอาขนมปังเสียบอีก เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลย
อืม ปัง
อีกเหรอค่ะ
แล้ว น้อง ปัง ปัง ปัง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  ปังปัง ปัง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  ปัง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  ปัง ปัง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  ปัง ปัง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 
เนี่ยนะลูกแม่ไม่เห็นนี่เหรอเสียบแล้วเหรอ มันเข้ามาในนี้เต็มเลยดู พ่อตกปลาใหญ่ลูกตกปลาเล็กเหรอคะ กินอาหารนะปลาเอาแทมมี่เอามาป้อน พี่แทมมี่พี่แทมมี่เสียบขนมปังเร็วๆเพื่อนมากินเยอะแล้ว พี่แทมมี่เอาให้กินแล้วนี่ ลูกปลาเข้ามาช่องในหาแทมมี่หมดเลย <laughs> กินขนมปังกับแทมมี่ ดูสิหนูดูสิมันมาเต็มเลย ทุกคนดูลูกปลาเยอะมากเลยเนาะ อันนี้คือวิวสูงๆนะคะ นู่นจอดรถตรงนู้น ก็เดินมา เอาพ่อได้อีกแล้ว มันจะนี่จะมีแต่ไซส์นี้แหละพ่อ มันทำอะไรกินได้ไหม
ได้
ได้ก็เอา คือตั้งทางลงซีบ้านเขาเนาะ เห็นไหม นี่ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง นู่นตรงนู้นเป็นบ้านของ เป็นบ้านคน ใช่ นี่เป็นพ่อกำลังจะตกปลา วันนี้รู้ วันนี้รู้สึกว่าได้เยอะมากนะคะ ตั้งแต่ตกมา ไอตัวเล็กสามตัวติดต่อกันแล้ว ใช้ข้าวโพดมันตัวเล็กมันกินข้าวโพด ไปทีนี้ ข้าวโพดอีกตามเคยจะตัวเล็กหรือจะตัวใหญ่นะ มันจะโยนขนมปังให้ปลานะคะ ขนมปังปลาอะไรมาอยู่ตรงนี้ อืม อะลูก เอาแต่ขนมปังลงไปคนไม่ต้องลงไปนะคะ มาแล้ว เต็มเลย
โยนได้มาเรื่อยๆเลยนะ
อืม ดูสิแกเต็งแค่โยนลงไปแป๊บเดียวขนมปังอ่ะ
แล้ว
ติดแล้วแทมมี่ เอาแล้ว
ตัวใหญ่
เอาแล้วคุณพ่อดึงแล้ว เอาเอา ตัวใหญ่ละอย่าหลุดละกัน
ใช่ดูคันเบ็ดดิโก่งเลย
อืม
เห็นไหมเนี่ย
โอ้
ตัวใหญ่
ได้แล้วค่ะ โอ้โห สุดยอด
เริ่มเลย
สุดยอดเลยพ่อ ตัวใหญ่เลยตัวเนี้ย
เดี๋ยว ตัวแล้วกันนะ
อะไรนะ
ตัวแล้วกัน
แทมมี่จะมานะคะ โอ้โห พระเจ้าจอร์จมันใหญ่มากเลย
เอาครีมให้หน่อยดิ
ได้แทมมี่
ครีมแดง
ได้เดี๋ยวแม่เอาครีมให้ จะเป็นเจ้าอย่าเกลียดกิ่งขี้ดินขี้ดอนเนาะ ได้อีกแล้ว ตัวเล็ก ตัวเล็กก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้อยู่ ใหญ่อยู่หรอกพ่อ
กอหัว
ฮะ
กอหัว
อืม ไปพ่อไป ไปอีกปื๊ด ครับได้อีกแล้วทุกคน
ตัวใหญ่เลยนี่กลับบ้านแล้วเรา
โอ้
ดูคันเบ็ดสิ
พ่อบอกว่าตัวใหญ่มากดูคันเบ็ดสิ อย่าหลุดละกันอย่าหลุดละกัน ไหนไหนไหนใหญ่แค่ไหน
โอ้ยไม่ใหญ่
โอ้ไม่ใหญ่มาก
เข้าตัวนั้นแหละ เนาะ
เท่าตัวไหนเมื่อกี้โอ้
ตัวที่จับ
ไปดูซิแทมมี่ไปดูกับพ่อสิเออใช่ก็ตัวใหญ่อยู่ แม่มองมาจากข้างล่างทำไมมันเป็นตัวนิดเดียวใหญ่อยู่พ่อสวยอยู่หางมันเป็นสีทองเลยเนาะ
เป็นผสมสุดยอดเลยนี่ เดี๋ยวใส่ ตัวไหม
ป้าโถเจ้าก็ฝีมีอีกตัวมันได้มันได้แบบเร็วมากเลยนะตัวเองนะ
ใช่ เห็ดผสม
เฮ็ดผสมบ่ยอง
บ่ผสมกันหนึ่งกิน
หนึ่งกินมันมีตะกัง
บังปะ
อะไรบ้าง
เหนื่อยมาก
บ้างก็กีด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 
บังก็คือกรีดค่ะ ให้มันเล็ก
หนักเลยแมันบ่บัดนี้
ๆนะนะคะ
บัดนี้ก็สิถือเมียนี่ล่ะเจ้า
นั่นแหละ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูกให้ดอกไม้คุณแม่เหรอ
ขนม
เอานะอีกตัวเดียวนะ
โอเคโอเค
โอเค
ฉันอยากอยู่ด้วย
เอา ไปพ่อไป ไม่อยากตกด้วยเหรอคะ <laughs> เราไปนั่งเป็นกำลังใจก็พอค่ะดูบรรยากาศดีมากเลยเรามีที่นั่งสบายใต้ต้นไม้
ใช่
แล้วติดอีกแล้ว
เอาให้ทำนี่ดึง
อันนี้ไปคุณแม่ยืนยืนให้
จับ หมุน หมุนมาเลย เออค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอู
โอ้้
ว้า
ได้ละค่ะ
ว
จะมีตกปลาได้นะคะทุกคน
จริงเนาะมันได้เนาะ
<laughs>
ดึงขึ้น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 
โอเคค่ะ
ดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นโอเค
พอแล้วค่ะหมดแล้วไปยัง
ไปไป ป้าถู เยอะมาก เอาอาหารที่เหลือให้ปลานะคะหมดหรือยังคะคนเก่งไหนคุณแม่ขอดูโอเคมา โอเคหมดแล้วต้องเก็บกระป๋องกลับบ้านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย